เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฮะ
ไอ้สัตว์เด้อมึงแรปดิ
โยโยโยตอนนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าน้องใหม่ของเฟนคิววิวคุยอยากจะรอให้พี่ๆมารับกันทุกคนแต่ที่ไหนหารู้ไหมว่าพวกพี่นั้นไม่มีเวลาว่างให้กันน้องๆพวกนี้ก็เลยไม่มีใครมาชงชาชงเขียวใส่หมูใส่เนื้อหรือว่าใส่แตงโมให้พวกน้องมันกินขี้มันเลยไม่แตกเหมือนไอ้คนนี้แต่ที่ไหนหารู้ไหมว่ามันน่ามานั่งอ้วกแตกแต่คงจะไม่เป็นอะไร เมื่อเวลาพี่ว่างนั้นคือเดือนกุมภาชัยไหมพี่อยากจะจัดทริปใหญ่เพื่อจะพาพวกนี้ไปเที่ยวและก็อยากจะพาไปรับน้องใหม่ใช่ไหมแต่ในที่สุดพี่เนมก็เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามาเลยพี่เดินเข้ามาผมจะบอกว่าพี่คนนี้แหละที่เขาพาผมลงใช่ไหม พระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยตุงนั่นแหละที่เขาพาผมลง เย้เย้เย้ โอ้ยรับก้นมาเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
แป๊บหนึ่งมือกีตาร์คนนี้ผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเขานั้นบ้านอยู่ที่ไหนผมอยากจะถามว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหนแต่พี่ก็คงไม่เล่าให้ผมฟังแต่วันนั้นผมไปผมเจอเมียเขาอะครับ ทำไงได้แต่ที่ไหนได้แต่ดันพาคนเนี้ยเอาสามีเขาอยู่ไหนผมพาเขาไปนั่งอยู่ชามไอชามเจ้าไล่สำนักใช่ไหม
มันไม่ได้แรปแล้วมันบ่นแล้วเนี่ย
บ่นอะไรวะ โอ้พี่ผมกำลังแรปเปอร์พี่มานั่งตรงนี้เลยดีกว่ามาพี่มา
บอกตามชื่อ
ไม่เอาเดี๋ยว มาเป็นโจทย์ให้แรปเปอร์
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เอาพี่มาแล้วพี่
กล้องไม่งเขาคอหัก
เออ